อ่า ก็สวัสดีด้วยครับทุกคนครับผม วันนี้วันดี เดี๋ยวจะเดินทางไปรับรถกันนะครับ ก็จะเป็นรถรุ่นอะไรนั้นก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดถูกใจกดแชร์ได้ด้วยนะครับ ถ้าชอบนะครับผมก็กดแล้วก็ไปรอรับชมได้เลยนะว่ามันเป็นรถรุ่นอะไร อ่าตอนนี้ก็จะเดินทางออกแล้ว รอโชเฟอร์ขับรถก่อน <laughs> โอเคเดี๋ยวไว้ไปรอลุ้นกันครับเป็นรุ่นอะไรนะ อ่ะออกจากบ้านแล้ว <laughs> อย่าไปรับรถไกลวันนี้ ไปแค่นี้ <laughs> อ่ะ
ไปลุ้นกันว่าสีอะไร
อ่ารุ่นกันสีอะไรรุ่นอะไร เอิร์ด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  อ่ะเดี๋ยวซอยหน้าเนี่ย
เมื่อก่อนเคยบอกเพื่อนพี่มันอยู่สภเมืองเนี่ยคนหนึ่ง แต่ตำรวจเป็นพันไม่รู้อยู่จุดไหน
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปดูหมวกก่อนดีกว่าตรงไหนวะ
สภเมือง
เนี่ยเลี้ยวตรงไฟแดงนี่มั้งเนี่ยซ้าย
ตรงนี้แหละสายที่สนอยู่นี่แหละ
เออ ผมมาดูหมวกซอยต้นสนนะอืม พอตอนลงไปดูหมวกนี่จะไม่เอากล้องลงไปหรอกไม่ให้ดูอีรู้ทีเดียว มันต้องหมกหมกหน่อยยังไม่บอก <laughs> ซอยนี้ เห็นว่าไม่เห็นเนี่ยซอยนี้
ขี่เป็นรถตำรวจให้ติดตาตำรวจแอมไป
กูก็ติด <laughs> แต่กูไม่ใช่
ไม่ใช่
ไหนว่า
มันค่อยๆเร็วไม่ได้
ไหนวะ จำไม่ได้อยู่อยู่ทางขวาแหละ
นะ
อืม
ขวามืออะ
ขวามือ
อืมแต่ที่จอดกำลังโล่ง
ช่วงนี้ ที่จอดไม่ค่อยมี โอเคเดี๋ยวลงไปเรียกหมวกก่อนเดี๋ยวไปเจอที่ศูนย์
รู้มันเข้าไปนู่นเสียกันตอนนี้ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่หรอกแต่เราจะไปเลี้ยวนู่น
โอเคได้หมวกได้หมวกมาแล้ว
ได้เอาได้
ยังไม่ให้ดูดีกว่า <laughs> ยังไม่ให้ดูหรอก รอดูตอนรถทีเดียว เดี๋ยวนี้ไปไปศูนย์ต่อ
เดี๋ยวไปยูเทิร์นไปยูเทิร์นกลับอ่ะ
อะไรอะ นี่ออกได้อะ
ได้
ถึงแล้วครับทุกคน ถึงแล้ว
ที่จอดดีด้วยไม่ค่อยมีรถ
ที่จอดดีสำหรับลูกค้าเท่านั้น
นะคืนนี้คันนี้มาอีก
อ่ะไป
คนละเลน
นี่ฮะ เฮ้ยไม่ใช่ของกูคันนี้ เฮ้ยไม่ใช่
ใช่
นี่ พีระโมโตสปอร์ต
นี่ออกไปได้ทะลุออกไปได้เนี่ยตรงเนี้ย
นครปฐม อืม ไปลงมาดูรถกันว่ารถรุ่นอะไร โอเคครับวันนี้ก็ถึงศูนย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวรถเราอยู่ด้านในก็จะเป็นรุ่นอะไรเดี๋ยวก็ไปลุ้นกัน ผมว่าหลายคนคงรู้แหละมาศูนย์นี้ สายเดินทางมันจะเป็นรุ่นอื่นรุ่นใดไปไม่ได้นอกจากอ่าเดี๋ยวไปดูกันนอกจากนั่นแหละ นี่ Kawasaki จังหวัด นครปฐมนะครับ นี่อยู่นี่ มาแล้วเดี๋ยวให้ดู นี่มันคือ Versys หกห้าศูนย์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี่ก็จะมีหลายๆรุ่นครับนี่ แซด เอ็กซ์ สิบ นะและ แซด เอ็กซ์ สิบ อันนี้ แซด เก้าร้อย อาร์ เอส นะเป็นตัวไฟกลมนะครับผมสี่สูบนี่ แซด เอ็กซ์ หก อาร์ สามร้อย เอ็กซ์ นะ พร้อมชุดแต่ง Caspar Spotlight
น้องสปอร์ตไลท์นะ
เออ Spotlight กับกล่องสองใบ ติดรถไปเลยนะ หลายรุ่นหลายรุ่นใครสนใจก็ลองมาแวะชมแวะดูกันได้นะ พีระโมโตสปอร์ตสาขานครปฐมนะครับ นี่ แซด เอ็กซ์ สองห้า อาร์ สองร้อยห้าสิบซีซี สองร้อยห้าสิบซีซี สี่สูบ นี่ครับ ชัดเจน
เท่าไหร่และระยะเท่าไหร่ ระยะแรกพันโลนะคะ ป้ายป้ายแดง
นี่นี่ตัวแรงตัวแรง เค แอล อาร์ หกห้าศูนย์ นี่ตัวนี้สายลุยเลยเนี่ยตัวนี้แจ่ม
เขาก็
นี่
คือมันไม่ใช่ป้ายแดงแบบรถยนต์นะคะไม่ได้ไม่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 มีสีกระ
ที่ห้ามต่างจังหวัดใช้เอกสารนี้ให้ลูกอ่าให้ไฟแนนซ์ดูได้เลยเอ้ยให้ให้ตำรวจดูได้เลยค่ะ
เผื่อแกนึกอยากจะไปเที่ยวขึ้นมา
ได้ได้ค่ะมีลูกค้าไปแล้วก็เอาเอกสารให้ดูว่ารถใหม่กำลังรอป้ายทะเบียนอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ก็มีบางคนแบบไม่สะดวกใจก็อยากติดไปอะไรเงี้ยก็ได้ก็คือมัดจำห้าร้อยบาทแล้วเดี๋ยววันรับป้ายขาวอะค่ะคืนป้ายแดงมาแล้วก็คืนมัดจำ
อืม อืม
เอาป่ะ เออเดี๋ยวเรากินนะติดไปนี้ละ
เอาใช่ไหมคะ
อ่าก็ได้
ได้ค่ะ
ไม่เป็นไร เราไปติดเสียห้าร้อย
ห้าร้อย
ราคาไม่มากเปลี่ยนเองดีกว่าเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องเสียค่าเอง ส่วนแรกนะเดี๋ยวจะไปเลือกป้ายแดงให้ให้ให้น้องเขาแนะนำ
โช้คหน้าโช้คหน้าหรือโช้คหลังนะครับ ถ้ามันรั่วหรือไฟเลี้ยวมันหัก
ครับผม
หรือ หรือไมล์ตรงเนี้ย ดิจิตอลมันมันมันขึ้นไม่ครบอะไรเงี้ยครับมันขึ้นหรือว่าเลขมันเบลอร์
อืม ครับ
สามารถเคลมภายในสองปี แต่ภายในสองปีนี้คาวาก็จะมีเงื่อนไขอย่างหนึ่งก็คือต้องเช็คระยะกับคาวา ก็คือพันโลหกพันหมื่นสอง
อ่า โอเค
หรือภายในสองปีอะเช็คระยะตามที่เขาแนะนำไว้เพราะมัน
ครับ ตามสมุดคู่มือ
ใช่ครับเพราะว่ามันมีเรื่อง
อ่าโอเค
warranty เนี่ยต้องก็คือต้องมา service ด้วย
อืม
ใช่ครับ
ครับ
ส่วนเรื่องส่วนเรื่องเอ่อที่สามารถเคลมได้ก็คือเป็นพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ แล้วก็ไฟเลี้ยวที่หักอะไรเงี้ย แต่ถ้าลมแปะมันไม่สามารถนะครับ
ครับผมโอเคครับ
ครับผม แล้วก็คลัตช์ไหม้หรือว่าลูกค้าเปลี่ยนท่อ
อืม
ถ้าลูกค้าเปลี่ยนท่อก็จะมีเรื่องประกันของของตัวรถเนี่ย ที่เราจะเคลมคาวาไม่ได้ก็คือระบบเสื้อฝา
เชือกฝา
อ่า ลูกสูบกับฝาสูบสองอย่างที่ประกันจะขาด เนื่องด้วยว่าใส่ท่อเสร็จแล้วมันมันมีการรีดไอเสีย ไม่เหมือนเดิมอะไรเงี้ยครับแต่ส่วนเรื่องอื่นก็ยังก็ยังรับประกันอยู่
ใช่ โอเค
ครับผมส่วนเรื่องคลัตช์นะครับเออแนะนำให้มีมีระยะห่างประมาณเนี้ยประมาณสามมิล
สามมิล
ใช่ครับ จะจะมีช่องว่างตรงนี้นะครับ
โอเค
เพราะเราตอนรอบแรกเราจะตั้งให้ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดขี่ไปพันโลมันจะยืดมาประมาณนี้อ่าเดี๋ยวเราตั้งให้ใหม่ตอน
มันจะยืด
service
โอเค
แต่เรื่องเบื้องต้นลูกค้าปรับเหรียญตรงเนี้ย แต่ก็จะไม่ให้ไม่ให้ชิดอย่างนี้เลย
ครับ
จะไม่ให้ชิดเพราะว่ามันจะสามารถทำให้คลัตช์เนี่ย ลังตลอดก็คือกดคลัตช์ตลอดก็คือคลัตช์มันจะไหม้มันจะเลียตลอดรอบเครื่องอะครับผมก็จะมีระยะห่างประมาณนี้ครับ
โอเค ประมาณเท่าไหร่นะ
ประมาณสามมิลสี่มิล
สามมิลสี่มิล
ใช่ครับ
โอเค
ประมาณเนี้ยครับมีช่องว่างนิดนึงอ่าครับผม
ระยะมาตรฐาน ครับผม
ส่วนเรื่องไอเหรียญตรงนี้ปรับได้ว่าระยะมือเราจะเอาสูงต่ำเท่าไหร่
โอเคครับ
ครับผม ก็เบรกก็ปกติปรับเปลี่ยนเอาว่าเราชอบประมาณไหนครับผม
เอาเปลี่ยนเหมือนกัน ครับ
ส่วนเรื่องการดูน้ำมันเครื่องครับรอบแรกถ้าเกิดว่าตอนเช้าก่อนก่อนจะไปไหนหรือว่าลูกค้าอยากเช็คน้ำมันก็คือ จอดค้างหนึ่งคืน
หนึ่งคืน
ให้น้ำมันเครื่องให้มันลงหมดเลยก็คือเช้าค่อยดู
ให้ลงให้หมด ใช่
อ่าแล้วก็ตั้งรถตรงครับจับรถตั้งตรงเสร็จปุ๊บ มันจะมีระยะตาแมวตรงนี้ครับก็คือขีดล่างกับขีดบน
โอเค
มันจะอยู่ระหว่างเกือบเกือบเต็มอะครับเกือบเกือบบนใช่แต่ถ้าเกิดว่าขี่เครื่องร้อนมันจะยุบประมาณนี้
เกือบเต็ม อืม
เพราะว่าน้ำมันเครื่องมันขึ้นไปน้ำมันเครื่องมันขึ้นไปเลี้ยง
โอเค
แต่เบื้องต้นจะมีประมาณนี้นะครับ
อ่า
ครับผม ส่วนเรื่องอื่นก็ไม่มีอะไรครับ
อ่า
ลมยาง
อ่าลมยาง
ลมยางหน้ายี่สิบแปดหลังสามสองครับผม
หน้ายี่แปดหลังสามสองลมยาง
ครับแต่ถ้าเกิดซ้อนสองก็เติมหลังเพิ่มขึ้นอีกได้
อ่า
เช่นสามสี่
สามสี่
อ่าหรือว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าตัว ตัวใหญ่ก็สามหกก็ได้ครับ
ครับผม
แล้วก็โซ่โซ่รถนะครับ เบื้องต้นเลย มันจะอยู่ระระยะโซ่มันจะอยู่ประมาณนี้ครับ
อันนี้
มันจะต้องมีระยะตึงตึงก่อนเพราะว่า
ตึงก่อน
ตัวเนี้ย swing arm มันนอน
ครับ
swing arm มันเอียงพอนั่งเสร็จมันจะตรงครับ
ครับ
พอนั่งเสร็จมันจะตรงเสร็จโซ่มันจะยืด
โอเค
อ่ามันก็จะตึงขึ้นไปอีกหน่อยถ้านั่งสองคนตอนนี้ปรับให้ไปสองคนแต่ถ้าขี่ขี่พันโลอ่ะมันจะยืดกว่านี้หน่อยหนึ่งเพราะว่ารอบรอบนี้มันยังไม่ได้เกิดการแบบว่าความร้อนหรือการใช้งาน
ครับ อืม ครับ
ครับผม ก็เดี๋ยวถ้าเกิดมา service ก็จะล้างเคลือบโซ่ให้ตั้งให้อีกรอบหนึ่ง
โอเค
ครับผมแต่เบื้องต้นก็มีระยะอยู่ประมาณนี้ครับ
วันนี้
ครับผม
อ่า
โซ่ควรควรดูแลรักษาทุกๆห้าร้อยโลก็คือพ่นเคลือบโซ่เป็นสเปรย์จาระบี
อืม ดิสเบย์จาระบี
ครับผมที่เราก็มี
มีแบรนด์แนะนำไหมพี่
ของเรามีขายอยู่ครับมีแบรนด์คาวาแล้วก็มี
อืม
ลูปเจ็ดสิบเจ็ด
ครับผม
ก็มีสองยี่ห้อที่ที่เราให้ลูกค้าใช้คาวาก็จะเหนียวหน่อย
อืม
แล้วก็ลูปเจ็ดสิบเจ็ดก็มันจะมันจะมีทั้งใสและขาว
ครับผม
ก็เลือกเลือกพ่นเอาก็ตั้งกระแตนนะครับใส่น็อตสองข้างแล้วก็ยกขึ้น
อ๋อนี่น็อตใส่น้ำ
อ่าใส่ตรงนี้ครับอ่า spool ยกสองข้างปุ๊บ
สปูนยกได้เลย นี่โอเค
แล้วก็แล้วก็หมุนล้อแล้วก็พ่นพ่นพ่นแล้วก็เช็ด
โอเค
ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากอยากรู้ว่าเออใช้โซ่แล้วเนี่ย มันมีความเสียหายมากน้อยเพียงใดหรือว่าใช้ไปแล้วควรเปลี่ยนที่เท่าไหร่
ครับผม
ให้ให้ลูกค้าเช็คที่ ให้ลูกค้าเช็คที่โซ่นี้ก่อนว่ามีข้อตายไหมข้อแบบงอตามตามตามโซ่เสร็จ
คือจะตายค้างเลยใช่ไหมพี่
อ่าใช่แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือตรงนี้ครับก็คือเราจับตรงนี้เลยแล้วดึง ถ้าเกิดว่าโซ่เสียมันจะยืดมันจะยืดออกเลยอ่ามันจะเป็นช่องว่างตรงสเตอร์เลยแต่อันเนี้ยคือแบบว่ามันแน่นครับผม
ตัวเสีย ตัวเสียจะยืดออกมา อืม แน่นอยู่ โอเค
ครับไม่ควรใช้น้ำมันเครื่องหรือที่เป็นน้ำมันนะครับเพราะว่าโซ่มี O-ring จะใช้เป็นสเปรย์จาระบีเพราะ
อืม มันจะกัดนะพี่นะโอเค
ใช่ครับจะกัด O-ring บวมครับเบื้องต้นก็มีประมาณนี้ครับครับ
ประมาณนี้ ครับ
มีลูกค้าสอบถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ก็ ไม่มีอะไรแล้วครับพี่
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวถ้ายังไงทักมาได้
ตอนสตาร์ทรอบแรกครับ
โอเค
รอบเครื่องถ้าถ้าเกิดสตาร์ททุกเช้าตอนรอบแรกรอบเครื่องจะสูงหน่อย
อืม
มันจะขึ้นมา มันจะขึ้นมาอีกหน่อยครับ ประมาณเกือบเกือบเกือบสองพัน
อ่าพันห้า ขึ้นไปสองพัน
ใช่ครับอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะขึ้นอีกหน่อยหนึ่ง
อ่า ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
อ่า แล้วเดี๋ยวพออุณหภูมิเครื่องได้ที่ ประมาณหกสิบหกสิบองศา
นะครับผม
รอบจะเหลือประมาณพันกว่า
พันกว่า
ใช่ครับ ก็ตอนเช้าก็สตาร์ทก่อนออกอะให้มัน
แล้ว
warm เครื่องให้มันลงครับ
วอร์มเครื่อง
แล้วก็ถ้าเกิดขี่น้อยกับว่าอาทิตย์หนึ่งไม่ค่อยได้ขี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อันแนะนำไหมอาทิตย์หนึ่งสตาร์ททีหนึ่ง ก็คือสตาร์ทไว้อย่างเงี้ยจน จนพัดลมทำงานก็ได้
อ่า
อ่าความร้อนความร้อนจะขึ้นแล้วก็พัดลมทำงาน จนทำงานจนเสร็จอ่ะแล้วพอมันดับก็ดับเครื่องได้ ให้มันชาร์จไฟในตัวครับ
โอเคครับ อ่าแล้วอีกเรื่องหนึ่งครับพี่
ครับ
เวลาเราขี่ทริปไกลๆอ่ะ
ครับผม
แล้วพัดลมมันติดเงี้ยเราควรดับเครื่องก่อนหรือยังไงหรือว่าปล่อยให้พัดลมดับก่อน
หมายถึงพัดลมทำงานเนี่ยตอนขี่หรือตอนจอด
ตอนจอดครับ
ตอนจอดแนะนำให้พัดลมทำงานจนเสร็จ
ให้จนเสร็จ
ใช่ครับให้ให้พัดลมทำงานจนดับเลยเหมือนรถยนต์พอวื้อระบายความร้อนออกวื้อพออุณหภูมิตัดปึ๊กก็ดับรถได้
โอเค อ่า โอเคครับ
มันจะได้ warm เครื่องตอนออกแล้วตอน warm down กลับอะไรเงี้ยครับ
อ่า ครับผม ก็ประมาณนี้มั้งครับพี่
ใช่ครับ
อ่า
เช็คเกียร์ข้างรถหน่อยนะคะลูกค้าขอบคุณค่ะ
เกียร์ข้าง
ไม่เกียร์ไม่คะเกียร์รถ
อ๋อได้
ใช่ โอเคแค่นั้นแหละ เดี๋ยวรบกวนลูกค้าถ่ายรูปมาเลย
ก็น่า
อ่าครับผม ครับขอบคุณครับ <laughs> ครับผมครับ
ขับขี่ปลอดภัยนะคะ
โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปหน้าจะไปที่ไหนก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องปู๊ดปั้ง Channel ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้วันรับรถวันดีๆก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ เอาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
อ่าไปเลยช้าๆ